สวัสดีครับ ผมจักรวรรดิ ญาณกรสกุล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง ศึกษานิเทศที่ดูแลงานการศึกษาปฐมวัยของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ วันนี้ผมจะได้มาพูดถึงนะครับ รูปแบบกระบวนการทำงานนะครับ แล้วก็แนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของ คุณครูเจธนี ศิริมาตย์หรือคุณครูเจนะครับผม คุณครูเจนะครับเป็นคุณครู ที่มีความเสียสละ มีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนราชานุบาลนะครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด การที่คุณครูมี แนวคิดหรือแนวทางในการจัดรูปแบบการศึกษาที่เป็นเป็นแบบ active learning ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ สิ่งนี้ต้องจำเป็นอย่างอาศัยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง อาศัยคุณครูนะครับที่มีความคิดเชิงสร้างสรรค์หรือ creative thinking ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ เพราะการจัดการศึกษาปฐมวัยเป็นการจัดการศึกษาแบบ learning by doing หรือ learning by play นะครับ เพื่อ สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย นะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งมีโครงการที่สำคัญ ในการขับเคลื่อนการศึกษาปฐมวัย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการปลุกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง และโครงการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งคุณครูเจถือว่าเป็นคุณครูต้นแบบที่นำกิจกรรมเหล่านี้ลงสู่ห้องเรียนได้อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถ พัฒนาเด็ก ในห้องเรียนของตัวเองได้รับรางวัลมากมายนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณครูเจได้พัฒนาการเตรียมความพร้อมให้กับเด็ก ที่ที่คุณครูเจได้รับผิดชอบได้เป็นอย่างดี ในโอกาสที่ครูเจนะครับได้ส่งผลงานเข้ารับรางวัลครูดีในดวงใจ ในฐานะที่เป็นศึกษานิเทศที่ดูแลงานปฐมวัยขอสนับสนุนและขออีกเป็นหนึ่งเสียงที่จะส่งเสริมครูเจให้ได้รับให้ได้รับรางวัลนี้นะครับผม สวัสดีครับ